เมื่อสักครู่นะคะ พี่เขาบอกว่าเป็นแก่งเล็ก ๆ ให้เราทดสอบซะก่อน แต่เรารู้สึกว่านั่นแหละเป็นแก่งใหญ่สำหรับเราแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับไฮไลท์อันแรกของน้ำตกนะครับมีชื่อว่าแก่งซาง แก่งนี้จะเป็นไฮไลท์ความกว้างเป็น100 เมตร ยาว200 เมตรนะฮะแต่วันนี้เราไม่สามารถตรงได้เราจะจอดกลางแก่งนะฮะช่วงที่พายได้ตรงนั้นถือว่าปลอดภัย พอได้ยินคำว่าจับเชือกนะฮะจับแล้วเอนเข้ามาเราไม่หมอบนะจับแล้วเอนเข้ามาถ้าเราหมอบเนี่ยเวลาลงน้ำตกครับหัวเราจะทิ่มไปด้านหน้านะฮะแก่งนี้ก็พอได้ยินคำว่าจับเชือกมันจะลง1
ค่ะ
เมตร แล้วต่อด้วย1 เมตร แล้วเรือเราจะไปจอดด้านซ้ายนะฮะด้านขวาอาจจะไปกระแทกกับต้นไม้อย่าพายไปยันนะครับพอเราจอดได้แล้ว เราจะตัดกระแสน้ำเนี่ยจากซ้ายไปขวาสุดไปเล่นอีกน้ำตกหนึ่งประมาณ1.50 เมตรนะครับตรงนั้น
โอ้โห พายครับ
ไปเรื่อยๆ
พายครับพาย จับเชือก
จับเชือก
ว้าวพี่ปั้นจะกระโดด ไปครับไป พี่ปั้นอย่าดันนะ อย่าดันนะ อย่าดันนะ
เลย
ว่ายพอ
โอเคครับไปครับไป
ว้าว
ล้มเลยครับ
พี่บินเป็นไงบ้างคะ
สนุกดีครับ
สนุกดี
ไม่ทำน้องนี้หน่อยไม่พูดเลยน้องเบล
เบลไม่พูดเลย
ขอแรงกว่านี้
โอ้ เดี๋ยวพี่เขาจัดให้ และตรงนี้นะคะเป็นจุดไฮไลท์เรียกว่าแก่งอะไรนะคะพี่
แก่งนางคอย
แก่งนางคอยค่ะถือว่าเป็นไฮไลท์ที่3ของเส้นทางนี้นะคะซึ่ง ตอนที่ยืนมองอย่างเงี้ยค่ะเราไม่คิดว่ามันจะลงได้นะพูดจริงๆเลย และแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วค่ะมาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็นี่คือโฉมหน้าพี่ๆทั้ง4คนจากป๊อปทัวร์ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีแล้วก็ต้องบอกว่าพวกพี่เขาเป็นมืออาชีพมากๆแก่งบางแก่งที่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะไปได้อะพวกพี่ชิลมากเลยอะเอาพายครับพายเอาพายอยู่ครับพายอยู่รู้สึกว่ามันก็เลยเพิ่มสีสันแล้วก็สนุกกว่านี้ค่ะตอนนี้เรามีคำสัญญากันใช่ไหมคะว่าเดี๋ยว
น้ำ 100% เจอกัน
น้ำ 100% แล้วเราจะกลับมาอีกรอบนึงกับพี่ๆชุดนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนสำหรับความปลอดภัยและสนุกค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไปกัน ผ่านไปแล้วกับล่องแก่งกิจกรรมโอ้โหมากมายอะไรของเราวันนี้แล้วก็
ใช่
ที่ ประทับใจสุดๆเลยคือกับข้าวร้านพ่อพี่เดีย
ครับผม
ขึ้นมาจากเล่นน้ำหิวๆนะพี่ซัดบอกเลยว่าอิ่มแต่ครึ่งจานแรกเลย <laughs> ที่เหลือนี่ความดันทุรังล้วนๆ
เจ็ด เจ็ดอย่างหมดเกลี้ยงทุกอย่างฮะ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมร้านแนะนำแน่นอนร้าน
ร้านอาหารสันธมาศครับผม
ได้ค่ะเราขึ้นเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมจะมาทานก็โทรมาถามทางได้
ครับ
ทานได้
เลย
ครับร้าน
อืม
เนาะ
ผู้ใหญ่แดงครับ
ร้านผู้ใหญ่แดงค่ะขอสายผู้ใหญ่แดงค่ะ
แดง เออ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาล่องแก่งเหมือนที่เราเล่นกันมาวันนี้สนุกสนานนะคะเขาบอกว่าช่วงที่จะสนุกที่สุดคือช่วงตรงนั้นต้องน้ำ 100%
ที่เราผ่านไปวันนี้คือน้ำ
ใช่
40% เอง
40%
40%
เขาบอกว่าปีนี้ฝนน้อยก็เลยทำให้น้ำเนี่ยไม่ได้เยอะ
ใช่ฮะ ใช่ คือ
เท่าที่ควร
คือจริงๆแล้วเราโชคดีมากเพราะว่าฝนมันเพิ่งเริ่มตกแล้วก็เลยมีน้ำอยู่ประมาณ 40%ให้เราวิ่งให้เรา
ก็มีนะ
คือ
ใช่
ได้เล่น
น้ำถ้าน้ำยิ่งเยอะเนี่ย เรือก็จะแล่นเร็วขึ้นใช่ไหมความเร็วก็เยอะขึ้นแล้วก็จะสนุกมากขึ้น
ใช่
ใช่ตัวแก่งมันก็มีความเขาเรียกโหดขึ้น
โหดขึ้นใช่ครับตังเห็นตรงต้นไม้ขอนหินหินอะไรเนี้ยมันก็จะมีการแบบ
อ่า
movement ของมันแรงขึ้น
ใช่แล้วก็ตัว น้ำนะคะที่มันมากระทบเนี่ยบางที่นะคะพี่เขาบอกว่าเป็นม่านน้ำเลยเราต้องแบบ
อืม
ผ่าเหมือนทะลุกำแพงเมืองจีนอย่างนั้นเลย
เออ
คือน้ำแบบมันไหลลงมาแล้วมันเจอหินแล้วมันเด้งขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเราก็ต้องวิ่งผ่านน้ำเข้าไป
ซึ่ง เขาก็บอกว่าถ้าอยากจะสนุกแบบว่าให้ได้เต็มร้อยก็ต้องมาช่วงที่น้ำ100%ก็จริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็คงจบกิจกรรมที่ สนุกสนุกที่จังหวัดพิษณุโลกไว้แต่ว่าเราทั้ง3คนยังอยู่กันที่พิษณุโลกนะคะ
อืม
แล้วสัปดาห์หน้าค่ะเราก็ยังอยู่กันที่นี่เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ อุทยานภูอะไรนะ
ยานแห่ง อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ภูหินล่องกล้า
อืม
อ่าฮะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปแคมปิ้งกันที่นู่น
ใช่ครับ
ครับผม
ไปนอนบรรยากาศดีๆซึ่งตอนีนี้เห็นเพื่อนพี่เดียบอกว่าอากาศดีมาก
ไปดูว่า ด อากาศดีมากอย่างไรก็ไม่ต่ำไม่เกิน20 22องศา
อือหือ
เขาบอกถ้าโชคดีเราอาจจะเจอประมาณ16องศาเลยพี่ป้าง
โอ้โห่
ใช
เอาเสื้อมาหรือเปล่า
เอามาเนี่ย
<laughs> Quiksilver ใส่ได้ทุกโอกาสใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ก็มาดูว่าแถวที่ภูหินร่องกล้ามีที่เที่ยวตรงไหนบ้างบางคนอาจจะดูไปอาจจะมีแค่
อืม
ชมวิวตรงนี้แต่บางที
อืม
มันจะมีที่แบบ ที่ซ่อนไว้อยู่ที่คนไม่ค่อยเดินเข้าไปเราจะพาเดินเข้าไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง
อืม ครับผมโอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้พวกเรา3คนและรายการ
ใช่
Thailand Off Limits ครับขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมออกมาใช้ชีวิตโลกกว้างแบบพวกเราครับ
ใช่ค่ะและคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการ Thailand Off Limits ได้ทุกวันอังคาร 4 ทุ่ม 5 นาทีทางช่องกลางปี Channel ค่ะ
ครับผม
หรือว่าจะไปติดตามเทปย้อนหลังนะคะผ่าน www.thailandofflimits.com ค่ะหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็ได้ค่ะทาง YouTube นะคะพิมพ์เข้าไป Thailand Off Limits เลยหรือ
ครับพี่
อืม
ว่าจะพูดคุยผ่าน Facebook Fanpage ก็ได้ค่ะพิมพ์ Thailand Off Limits เช่นกันค่ะ
ครับผม
และสัปดาห์นี้นะคะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรเช่นเคยค่ะจาก Quiksilver และ Loxy แล้วก็ที่สำคัญนาฬิกาจากซุนโตะด้วยค่ะ
ครับผม
ที่ลืมไม่ได้ค่ะผู้สนับสนุนหลักรายการของเราค่ะรถยนต์โตโยต้าค่ะ
คาวาซากิโมโตโฮลิกครับ
ร้าน
ร้าน
ร้าน Thailand Outdoor ครับ
<laughs> จักรยานออปติมาค่ะ
ลีโอครับ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเรา3คนลาไปแล้วค่ะกลับมาพบกันสัปดาห์หน้าดูว่าเราจะพาคุณไป Off Limits ที่ไหนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ับ